สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่อง KJ Story นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับมื้อนี้
คนยูทูบบอกเขาขาย
มาเที่ยวหาดข้างหลัง แนมบ่เห็นทะเลนะครับ หมอกเต็ม เวลา6โมงเกือบ7โมงนะครับ เวลานี้ มากับ The Gang นะครับ ทางพู้นข้างหลัง เราสิไปซอยใดก่อนนะ 6เหรอ มิดจีหลี ร้านยา
เมื่อกี้เขาคุยว่าซอยไหนซอย6บอก
เขาว่าซอย6เฮ้ย ตักบาตรไหม ทำบุญไหม ทำบุญไหมเรา
ไม่เคย
นะครับ เดี๋ยวเราสิเดินไปทางพู้นนะครับ
ขายตั้มเหรอ ต้องนี่เลย
หือ
แล้วผมที่เรียกขายแบบนี้
Lamborghini สีเหลืองบ่ นั่งทันส่วงปานใดนะครับพี่น้อง ลง โบ๊ท เรียกโบ๊ทนะครับ ขอรีวิวคนขับ แย่นะครับ แย่ที่สุดนะครับ
คือไข่ยา
ตั้งแต่ขึ้นรถเนาะ ใช่ไหม
บนเลย
ตั้งแต่ขึ้นรถยันลงรถ ลงรถที่จริงพวกพี่ลงไปแล้วใช่ไหม
อืม
นี่ลงมาที่หลังสุดเนาะ
อืม
ยังมีพูดอีก
พูดไม่ได้ว่าเลย
ไม่รู้พูดงึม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 
เออจะบ่น
เออ
ลง
ขออนุญาต
ปะ
ชื่
เมื่อกี้ไม่ไปหาดกันเถอะ
ไม่ กี่ซอยนะ
อโบ๊ท
ซอยไหน
ซอย6
ซอย6ต้องนั่งสองแถวไปแม่ถ้าบอกว่า 3 กิโลเมตร
บ่อยากเว้าชื่อนะย้านโดนฟ้องนะ เดี๋ยวได้ดัง รับรองเดี๋ยวได้ดัง
ฮะ
ขึ้นคือแบบตกใจมากเลยนะ
เออ
ไปเจอแบบ
แล้วแบบคุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าเรา เราเป็นลูกค้าแม่นบ่
ซอย
แมนเอาไงว่า ถ้า
เดินกลับกันไหม
เราก็ถามนะว่าจะไปต่อไหมถ้า
ไปเดินแบบนู้นไป
อา
ไม่ไปก็คือเดี๋ยว
เดี๋ยวเอิ้นคันใหม่
เรียกใหม่ อันนี้เฮ็ดซิ
เอาก็ยังว่าเดี๋ยวเรียกใหม่ก็ยังว่า
เดี๋ยวอันนี้คือเฮ็ดด่าบ่พอใจพร้อมเด้
ลง
แล้วก็แบบ
ลงมาแล้วยังมีจ่มพึมพำอีกเดะ
ได้ยินอยู่
ได้ยินว่าอีหยังประมาณว่าอีหยัง อีหยังที่ดินเต็มอีหยัง
ที่ดินแดง
ที่ดินแดงใช่ปะเอ้า มันก็ธรรมดาอยู่แล้วไหมคนอื่นขึ้นรถมันก็ต้องมีดินใช่ไหมอ่ะ
ที่ดินแดงมันไม่ได้แบบเยอะแบบข่นาดนั้นน่ะ
ไม มันมีถนนหลักมึงไม่ขับ
อืม
เข้ามาทำไม
แม่น เข้าไปบ่อนรถบัสจอด ให้เรามา มารออยู่ตรงอิหยังนะ ร้านแจ่วฮ้อนบุฟเฟต์ <chuckles> หน้าถนนด้วย
อารมณ์เสียไหมค่ะ
เดี๋ยว ระวังจะได้ดังระวังจะมีคนใช้งานเยอะ เดี๋ยวสิถูกรีวิวฟรีถ้าเบิ่งเถาะ
รีวิวฟรีจากพวกเขา
<laughs>
อยากถ่ายคลิปไปแห้งตอนนี้
อยากมาก กล้องในมือสั่น โยก ฉันเจอรักแท้
โอ้ ฉันก็เจอเหมือนกัน
<laughs> โอ๊ย เฮ้ยบ่แม่นเขาค้างตั้งแต่มื้อคืนแล้วติ
สงสัยอะ
นะครับพี่น้อง นี่นะครับ อุ๊ยอยากได้แบบ เวลามานั่งชิลแบบนี้จังเลย เฮ้ยทำไมรักแท้ของฟลุ๊คเยอะแยะจังเลยอะแถวเนี้ย
ไอ้นี่มันสูง เก้าอี้มันสูง
ป๊าดบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง วันนี้จะอัปเดตคลิปลงเยอะๆเลย พิซซ่าคอมพานี ก็เรากำลังเดินทางไปซอย6นะครับ ตอนนี้ทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยว อยากมานั่งชิล พยายามอย่าติดลิขสิทธิ์เด้อ เพลงแฮ่งหลายอยู่แถวนี้ บนเล่ชายหาดก็มี มากับหมู่หลายๆจั่งซี้ม่วนพี่น้อง ถ้าเกิดสมมุติว่ามาผู้เดียวอะ ไม่ work นะครับ ต้อง ชวนหมู่ชวนพวกมานำ รอบนี้ก็มีหมู่มีพวกนะครับ เดี๋ยวนางแหล่สิตามมาทีหลังนะครับ โอ้โฮนี่มันสวรรค์ชัดๆ เธอก็เบิ่งซุมหมู่เขาดิน่ารักขนาดไหน
กาที
<giggles>
มันไม่ใช่แล้ว
ฮะ
หรือว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ
ไม่ <giggles> คืองี้ เห็นถ้าเห็นหายอะไม่ต้องสงสัยนะแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวโทรตาม
<laughs> บ่ต้องโทร
ไม่เวลากลับไง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวตามไปทีหลังไม่เป็นไรเกรงใจ <laughs> ย่างไปนะครับเดี๋ยว คุยกันไปเรื่อยๆนะครับกว่าสิถึงซอย6ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ซอยไหนนะครับ <chuckles> เฮ้ยคิดฮอดบ่ได้มาโดนแล้ว ความในใจอยากกินยำหอย Signature ยำหอยนางรม ใส่หอมหลายๆกระเทียมหลายๆแหมพี่น้องอยากกิน เห็นแต่เขากินในคลิปนะครับ
ไหนบอกว่าซอย6ล่ะ
ใส่อันนี้อ้าว แล้วอยู่บ่อนใดบ่อนคนหลายๆนั่นบ่
นี่แกส่งรูปมาให้ดูอยู่
ตรงนี้ซอยอะไรซอย12ว่าติ
ตรงที่เขาขายกุ้งขายขายอะไรกัน
อือ นะครับพี่น้องบรรยากาศทางด้านหลัง โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวขอลงไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายอ้าวอาจารย์เต๋า <chuckles>
บ่แม่นอยู่แถวนี้ติ
คุณ